เจ็บในท้อง
มาเทสหม้อแปลงกันนะครับ
เพราะตอนนั้นให้ข้อมูลจากตัวของสามี
ตัวนี้เป็น
ว่าภรรยาเนี่ยท้องอยู่ด้วย
งานยกเครื่อง
แต่
บวกวงจรใหม่ทั้งหมดนะครับ
กู้ชีพของร่วมกตัญญูไม่มีอำนาจในการเคลื่อนย้ายผู้เจ็บซึ่งเป็นผู้ป่วยสีแดง
เครื่อง 1 แอมป์ ส่วนตัวนี้เป็น
อันนี้เจ็บหนักถือว่าเป็นผู้ป่วยสีแดง
เครื่อง 1 แอมป์สร้างใหม่นะครับ
ทางร่วมกตัญญูเคลื่อนย้ายไม่ได้ตามกฎหมายคือต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่แพทย์ฉุกเฉินของทางโรงพยาบาลเนี่ย
งานยกเครื่อง 1 แอมป์ตัวนี้เป็น ของลูกค้าจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
มารับตัวเท่านั้น จากนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่แพทย์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลตากสิน
ส่วนตัวนี้
ก็เดินทางมาถึง
สร้างใหม่
เราเอ่ยชื่อนะเพราะว่าทางโรงพยาบาลตากสินวันนี้ออกมาชี้แจงนะครับ
1 แอมป์เป็นของ ลูกค้าเก่าจากจังหวัดอุทัยนะครับ
เดี๋ยวท่านจะได้ฟังด้วยนะทางร่วมกตัญญูบอกว่าเจ้าหน้าที่แพทย์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลตากสินก็เดินทางมาถึง
ตัวนี้เป็นตัวที่ 6 แล้วนะครับ โหลดที่ โหลด 500 วัตต์
จากนั้นได้มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง
งาน
ขอบัตรประชาชนของคนเจ็บจากแฟนหนุ่มของคนเจ็บ
ยกเครื่อง 1 แอมป์ลงนะครับ
เพื่อจะได้ตรวจสอบสิทธิการรักษา
แบต 11 แอมป์
ก็มีการใช้เวลาสักพักหนึ่งในการตรวจสอบ
ไฟต่ำนะครับ
คุณนวพลบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นแล้ว คนเจ็บเนี่ยเริ่มหน้าซีดแล้วอาการไม่ค่อยดีแล้ว
57 โวลต์นะครับ
เข้าไปช่วยถามเจ้าหน้าที่แพทย์ของโรงพยาบาลว่าจะพาส่งโรงพยาบาลไหน
ดูไฟสูง
แต่เจ้าหน้าที่ตอนนั้น ก็ยังรอจะเอาบัตรประชาชนก่อน อันนี้คุณนวพลบอกนะ จนสุดท้ายเนี่ย
ไฟสูง 60 โวลต์นะครับ
ตรวจสอบสิทธิ์กันเสร็จ ถึงรู้ว่าคนเจ็บมีสิทธิ์อยู่ที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์
มาดูความถี่
จึงต้องนำส่งโรงพยาบาลตามสิทธิ์ซึ่งมันไกลออกไปอีก ทางคุณนวพลบอกว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลตากสินที่มารับตัวคนเจ็บเนี่ย
ความถี่อยู่ที่ 297 เฮิรตซ์นะครับ
หรือจะเป็นเจ้าหน้าที่ก็แล้วแต่เนี่ยทำไมไม่นำส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุด
ประมาณนี้ งานโมยกเครื่องใหม่
เพราะจุดเกิดเหตุเนี่ย
เดี๋ยวมา
มันมีโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้กว่าแล้วตามหลักการแพทย์ถ้าเป็นผู้ป่วยสีแดงวิกฤตฉุกเฉินแบบนี้
ทดสอบ งานสร้าง 1 แอมป์ดูนะครับ
ใน72ชั่วโมงแรกเขาสามารถรักษาได้ทุกโรงพยาบาลฟรีอยู่แล้ว เอกชนก็เข้าได้ แต่เจ้าหน้าที่ที่มาบอกว่าคนเจ็บยังปกติ และยังไหวอยู่
อันนี้เป็น งานสร้างนะครับ
ที่คุณนวพลทางร่วมกตัญญูบอกว่าผมดูแล้วเนี่ยคนเจ็บอาการหนักมากเลยนะ หนักมาก ถ้าตอบคำถามถามอะไรไปเนี่ยตอบไม่รู้เรื่องแล้วปลุกก็ไม่ตื่นแขนขาก็ผิดรูป แต่ทีนี้ทางร่วมกตัญญูเนี่ยบอกว่าผมขอชี้แจงข่าวหน่อยคุณนวพลบอก เจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยส่งคนเจ็บล่าช้าเนี่ยทางร่วมกตัญญูตรงเนี้ยเราทำตามหน้าที่แล้ว
อันนี้ งานสร้างใหม่ 1 แอมป์นะครับ มาเทส 500 วัตต์มันจะได้กี่โวลต์นะครับ
นะคือไปช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำขึ้นรถพยาบาลตาม
ไฟได้ 53 โวลต์นะครับ
แต่ทางเราไม่มีอำนาจตามหลักกฎหมายในการนำผู้ป่วยสีแดงไปส่งโรงพยาบาลได้
เดี๋ยวมาดูความถี่ ความถี่อยู่ที่ 280 เฮิรตซ์นะครับ ประมาณนี้ 279 เฮิรตซ์ 280 เฮิรตซ์ ขอบคุณครับ